สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู่สุคนมาพอกินแหลกับช่องเนตรนภา Channel เนาะค่ะเนาะ มือเราเสียของหวานกัน บวชฟักทองใส่กับ สาคู
บวชฟักทองใส่
บวชฟักทองใส่หมด
จ้างรถแห่อยู่ เอารถแห่อยู่วะ
เดี๋ยวเขาเตรียมก็เด้อบัดนี้เขาไปเบิ่งวิธีการต้มเลยพี่น้อง
หมดนี่กวนจะตอนเม็ดมันอันนี้ต้นตาลมันใส่เอาตั้ง
เอาไปการกวนจ้ะ กวนสาคูนะจ๊ะ มันคือเป็นก้อนเหรอ
กวนกวนกวนให้มันแตก
กวนกวน
เนี่ยให้มันเดือดกะทิมัน
นี่ขั้นตอนเคี่ยวกะทิแล้วจ้ะ เคี่ยวกะทิให้แตกมันนะจ๊ะ เคี่ยวไปเรื่อยมันแตกมันสักก่อน บอก ใจเย็นๆนะจ๊ะใจเย็นๆนะจ๊ะ อยากกินของอร่อยต้องใจเย็นๆนะจ๊ะ
เดี๋ยวมันเทน้ำตาลใส่
เอาน้ำตาลลงมาเนี่ย กะเอาเด้อผู้ใดมักหวานก็ใส่หวาน ผู้ใดมักหวานหน่อยก็ใส่หน่อยผู้ใดมักหวานหลายก็ใส่หวานหลาย คนปลาจะน้ำตาลละลายเขาจะใส่ฟักทองของเขาที่เตรียมไว้ น้ำตาลเริ่มละลายแล้วจ้ะเพราะว่าไฟมันร้อนเนาะเขาใส่ไฟถ่านธรรมชาติ เคี่ยวกะทิกับน้ำตาลใส่กัน ตอนนี้น้ำตาลเขาเริ่มละลายแล้วเขาสินำฟักทองใส่ ซีมบังสะกอนหวานๆบ่ ซีมบังสะกอน ได้การได้การ ได้การเลย เพิ่มเกลือนิดนึงนะจ๊ะ บอก ใส่หน่อยเดียวนึง แซ่บนะ แต่เค็มไม่พอก็ใส่น้ำปลาเพิ่มได้นะจ๊ะน้ำปลา <laughs> อ้าวนำฟักทองมาลงนะจ๊ะ
หวานแบบ หมดหมด
ใส่เลยเนี่ย ไปการแล้ว เคี่ยวไปเรื่อยยังหวานบ่เดี๋ยวนี้ป้า
ใส่กะทิไป
บอก
ใส่เข้าตู้เย็นบ่ได้บ่ ใส่สกุลแล้วนะ
ฟักทองเขาเริ่มในที่แล้วเด้อบัดนี้เขาสิใส่สาคูแล้ว ตักใส่ เขาหนูออกมาตักใส่บ่ได้บ่ทั้งนอกมา
ได้ ฉันก็บอกว่าให้ยกแต่เธอบอกว่าต้องใส่ต้องใส่แล้วก็ใส่
ใส่แล้วก็ใส่
ใส่หมดเลยเหรอ
มันสิบ่อืดบ่
มันก็อืดเลยใช้ครึ่งเดียว
ใส่เครื่องเดียวพอ กูได้อยากมากหลายกับตักใส่ต่างหากเอา
ไม่ใช่เราต้อง ใส่กล้วยก็ได้ใส่ถังไว้
แม่นอยู่ บ่เสียดอก ได้ที่เราเด้อบาทนี้เด้อพร้อมเสิร์ฟเด้อบัดนี้
เดี๋ยวเราเอากันหัวมันราดก่อน
เขาโยกออกไปเดี๋ยวเขาจะเอากะทิราดเนาะ
เออ ไปสิ
โอเคเสร็จแล้วบัดนี้โยกออก
เป็นก้อนเนี่ย
ดูไปยังเขาโยกไปข้างนอกก็ได้ เอากะทิราดเลยจ้ะบัดนี้ หัวกะทิกองใส่ มันเข้มข้นกว่าเก่า
ตอนนี้น้ำมันเยอะอยู่ถ้าเราจะใส่หมดมันจะบ่ได้ป่ะ
พอแล้วทำหนักเกลือมันอันอีก กะทิก็หันหน้าไปสู่หน่อย
เอาเฮ็ดแล้วก็ขอตักถ้วยเนี่ย ถ้วยแบบเอาตรงให้กัน
เอาถ้วยมาซิมาไป มากินแล้วก็จะเอาเบิ้งด้วยนี่
โอเคเดี๋ยวมันเย็นแล้วมันก็จะ
เดี๋ยวมันเย็นมันก็สิอืดเองเด้อบาดนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อบาดนี้เด้อ ยังไงเสิร์ฟบริการบ่ เอาพรีเซนเตอร์เข้ามากันนะ
มามามาลองดู
พรีเซนเตอร์เฮา
หวด
ได้การขนาด มาซิเบิ้งซิเบิ้ง ได้การบ่
เดี๋ยวฮ้อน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 
เทกของลงบนถ้วยนะ
ว้ายมันฮ้อน ลองดู
โอ้เป็นตะยานเนาะได้การบ่คะแนนเต็ม10ได้เท่าไหร่
12
โอ้โหโอเคพี่น้องไปซ้ำอีเด้อสำหรับคลิปนี้
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ยังพอกันคลิปหน้าได้จ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
ฮ้อนหลาย